อรุณสวัสดิ์ค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถบ้านเคลื่อนที่ Family on Tour นะคะ วันนี้นะคะเราสองคนตายายนะคะ จะไปใส่บาตรนะคะท่านผู้ชม นี่ ดูดิคุณสภาพคุณแม่นะคะ เพิ่งล้างหน้าเสร็จนะคะ นี่ ไม่ได้เช็ดหน้าเลยค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะไปใส่บาตรกันนะคะ นี่คุณพ่อกำลังเปิดประตูบ้านค่ะท่านผู้ชมจ้าคุณพ่อ
เอาคันนี้ไปคันนั้นไม่มีน้ำมัน ยังไม่ได้ซื้อมาใส่
เออ เดี๋ยวเราจะเอารถคันใหม่ของเราไปนะคะ เดี๋ยวคุณพ่อสตาร์ทรถก่อนค่ะ อุ้ย <laughs> กระตุกนิดหน่อยนะคะท่านผู้ชม ตอนนี้รถคันใหม่ของเรานะคะ ก็ยังพอขี่ได้อยู่นะคะ ไปทำบุญกันนะทุกคน แต่ก่อนขึ้นรถนะคะ จะให้ท่านผู้ชมดูวิวนะคะ วิวยามเช้าก่อน เหมือนเดิมค่ะ วันนี้นะคะ ความสดชื่นสดใสนะคะ ก็เหมือนทุกๆวันนะคะท่านผู้ชม ถึงแม้ท้องฟ้าจะไม่เหมือนเดิมนะคะ ธรรมชาติจะไม่เหมือนเดิมนะคะ อากาศใด ๆนะคะ แต่ว่าหัวใจเราก็ยังเหมือนเดิมนะคะ ยังสดชื่นสดใสอยู่ เดี๋ยวไปใส่บาตรแป๊บเดียวนะคะ เดี๋ยวก็กลับบ้านแล้วค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปขึ้นรถกันนะคะ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูสภาพรถด้านในนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ อันนี้ก็คือสภาพรถนะคะ ด้านใน อันนี้ก็คือจะเป็นถนนที่เรากำลังจะขับรถออกไปนะคะ ตอนนี้รถติดอยู่นะคะท่านผู้ชม ตื่นเช้ามานะคะ ผู้คนก็จะออกไปทำมาหากินนะคะ ตามภาษา เนี่ยคุณพ่อนะคะ ด้านในก็จะเป็นแบบนี้ นี่เราไม่ได้เปิดแอร์นะคะท่านผู้ชม เพราะว่า
มันหนาว
มันหนาวแล้วก็เปลืองน้ำมันด้วย <laughs> เพราะว่ามันอากาศมันยังไม่ร้อนใช่ไหม
ใช่ ครับ
ประหยัดก่อนนะคะ ท่านผู้ชมดูท้องฟ้าสิ นี่ท้องฟ้าเต็มไปด้วย เมฆ ฝนหรือว่ามันหมอกหนาวเนี่ยพ่อ
มันคืออะไรพ่อก็ไม่เข้าใจนะ
ใช่ท่านผู้ชมเมื่อ 2-3 วันนะคะ ฝนมันตกอะค่ะ แต่ไม่ได้ตกหนักนะ ตกแบบปลอยๆอะ
มันหมอกเหมยจ้างอะครับ
เนี่ย ดีที่เมื่อวานนะคะ เราสองคนตายายไป เอาผ้าเต็นท์เอาเสื่อน้ำมันสังกะสีเก่านะคะ ไปคลุมนะคะ ที่บ้านหลังเก่านะคะ เพราะว่ากลัวว่าไอ้ฝนมันจะตกลงมานะคะ แล้วก็จะทำให้แบบ เปียกนะคะ
เมื่อคืนก็เหมือนเหมยจ้างจะลงเหมือนกันนะแม่
ใช่ไหม
ครับ
มันเป็นยังไง
เหมยจ้างก็คือ มันก็เป็นเม็ดฝนนี่แหละ แต่มันจะใหญ่กว่าหมอกนิดนึงครับ หมอกก็คือเหมยครับ
ใช่
มันก็เลยใหญ่กว่า หมอกธรรมดานิดนึง
ใช่ เนี่ยท่านผู้ชมเห็น
ก็คือเหมยจางอ่ะ
สังเกตท้องฟ้าสิ มันครึ้มๆแบบแปลกๆอ่ะ
ก็ มกราอยู่ไม่น่าจะครึ้มฝนนะ
ท้องฟ้าเดี๋ยวนี้แปลกๆนะท่านผู้ชม ด้วยความที่แบบว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงเนาะท่านผู้ชมภูมิ อากาศนะคะ แล้วก็ ธรรมชาตินะคะ มันเปลี่ยนแปลงหลายอย่างนะคะ ยังไงก็ทุกคนอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะ อย่าประมาทในการใช้ชีวิตนะคะ ทุกวันนี้นะคะ แบบว่าไม่ว่าจะเป็น สิ่งต่างๆนะคะ ที่เกิดจากความเปลี่ยนแปลงของ วัฏจักรของมันเนาะตามเหตุปัจจัยนะคะ ท่านผู้ชมก็ อย่าลืมแบบว่า อยู่ด้วยความไม่ประมาทนะคะ มีสติตื่นรู้อยู่ตลอดเวลานะคะ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงนะคะ ร้านค้าที่เราจะไปซื้อกับข้าวนะคะ เพื่อที่จะไปใส่บาตรนะคะ ดูดิท้องฟ้าแบบท่านผู้ชมให้สังเกตท้องฟ้าอีกรอบนึงนะ ดูแปลกๆนะ
อาจารย์แม่ลงไปซื้อให้ไวเลยนะเพราะเดี๋ยวจะไม่ทันหลวงพ่อ
ได้ได้
เพราะวันนี้เรา เห็นครึมๆนี้สายนะครับ
เออ โอเค ถึงร้านขายกับข้าวแล้วนะคะ นี่
แม่ลงไปซื้อนะคะ
ได้เลย เดี๋ยวดูจะรีบเลยพ่อ
เร็วเลย เพราะว่าเดี๋ยวไม่ทันหลวงพ่อ
ไปซื้อกับข้าวก่อนนะคะท่านผู้ชม
นู่นนะครับ คุณแม่ลงไปซื้อกับข้าวร้านขายของชำนู่นครับ คุณพ่อไม่ลงนะครับ เพราะว่าเราต้องทำเวลาหน่อยหนึ่งครับ ถ้าลงไปมันก็จะยาวเนาะ เดี๋ยวไม่ทันหลวงพ่อครับ ถ้าไม่ทันหลวงพ่อแล้วจะยุ่งเลยครับ เพราะว่าหลวงพ่อจะมาเส้นสถานีรถไฟครับ เป็นเส้นที่เราไปใส่ประจำครับ หลวงพ่ออายุเยอะแล้วครับ คุณแม่หายไปโน่นแล้วครับ โน่นครับ ใส่แม่น้ำมา ขออนุญาตที่คุณพ่อไม่ลงไปถ่ายนะครับ ถ่ายให้นะครับ ร้านของชำที่คุณพ่อก็มาซื้อของใส่บาตรเป็นประจำนะครับ ทุกคนเห็นคนชาวลำพูนไหม ชาวลำพูนเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ ขวักไขว่อย่างนี้ทั้งวันเลยครับ แต่ขวักไขว่เฉพาะตอนเช้านะครับ แถวร้านค้า แถวบ้านนะครับ คุณแม่หายอีกแล้วครับ ดูสิครับ มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้ว
โอ้ยพ่อ
ครับ
อะไรเนี่ย คนเยอะมากเลยจ้ะ
ใช่
วู้ฮู้ ไปใส่บาตรกันเลย ท่านผู้ชม คือเรากำลังจะขับรถไปใส่บาตรนะคะ ตรงที่เราเคยใส่นะคะ แต่ปรากฏว่าเราขับรถมานะคะ เราเห็นหลวงพ่อค่ะ กับเณรนะคะ กำลังมานะคะ นู่นค่ะ นู่นเห็นไหมคะ นี่ แล้วเราก็จะใส่ตรงนี้กันเลยค่ะท่านผู้ชม ไปพ่อไป เอาของลงไปด้วยนะจ๊ะ นี่ท่านผู้ชม พระมาพอดีเลยนะคะ เดี๋ยวมาใส่บาตรไปด้วยกันนะคะท่านผู้ชม อนุโมทนาบุญเอาเด้อ สร้างเหตุสร้างปัจจัยนะคะ คืนสู่โลกคืนสู่ธรรมนะคะ นิมนต์ค่ะ
Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ.
เอานะครับทุกคน บุญกุศลใดที่พ่อกับคุณแม่ทำ ขอให้บุญกุศลนั้นจงไปถึง FC ของคุณพ่อ FC ที่ใจดีของคุณพ่อทุกๆ คนครับ ขอให้ทุกคนมีความสุข ได้รับผลบุญผลกุศลไปด้วยกับคุณพ่อกับคุณแม่นะครับ คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนา บุญใดที่คุณพ่อได้กระทำไว้ทุกๆ ครั้ง และที่ทำมาดีแล้ว ขอให้ FC จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ
ได้ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ ค่ะ ขอให้ทุกคนนะคะ พบแต่ความโชคดี ปราศจากความทุกข์ทั้งปวงนะคะ เจริญทั้งทางโลกทางธรรมนะคะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ ไป ก็ใส่บาตรเรียบร้อย โอเคค่ะท่านผู้ชมตอนนี้นะคะ เราสองคนตายายนะคะ ก็ได้ใส่บาตรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็กำลังจะเดินทางกลับบ้านนะคะ นี่ เดี๋ยวกลับถึงบ้านนะคะ เราสองคนตายายก็ต้องไปทำกับข้าวค่ะท่านผู้ชม เพราะว่า วันนี้นะคะ เรา กินข้าวกันเสร็จแล้วนะคะ กินข้าวเช้ากันเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปทำงานค่ะท่านผู้ชมนะคะ วันนี้มีงานข้างนอกนะคะ นี่วันนี้ก็นัดผู้ช่วยเอาไว้ นะคะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวผู้ช่วยก็คงจะมานะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็สามคนก็จะไปทำงานกัน ใช่ไหมพ่อ
ครับ
โอเค เดี๋ยวเจอกันที่บ้านนะจ๊ะ มาดูกันว่าเช้านี้เราจะทำกับข้าวอะไร
ทำข้าวผัดครับ
ใช่ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า เช้านี้เราจะทำข้าวนะคะ หรือข้าวผัดที่คุณพ่อว่าเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ ไปกันเลยค่ะ เข้าบ้านกันนะคะ พ่อพ่อพ่อ พ่อลูกๆมาต้อนรับอ่ะ
ลุกเลย ไป ไปวิ่งเล่นเลย
ท่านผู้ชมดูโอ้ย พ่อเรียกเข้าไปก่อนค่ะ
ตา ตาตามพ่อมาเร็ว
อาตาชอบข่วนขานะคะ
ๆตามมา
ดีใจพ่อแม่กลับดีใจเห็นพ่อแม่กลับมา ลูกนะคะ มีลูกมีหมาเป็นลูกนะคะ ไปเลยลูกเข้าบ้านเลย
มาเร็วๆแอบออกมาเหรอ
เออ <laughs> ท่านผู้ชมดูดิ น่ารักนะ เอ้ยอย่านะ ไม่ใส่กางเกงขาสั้นนะวันนี้ ไปเข้าบ้านกันค่ะ เราเอารถนะคะ คันใหม่ของเรานะคะ จอดไว้ข้างนอกนะคะท่านผู้ชม คุณพ่อก็มาสำรวจแปลงผักนะคะ เป็นยังไงบ้างเนาะ เหมือนคนเฒ่าเลยท่านผู้ชม ก็คือคนเฒ่านั่นแหละ เดี๋ยวคุณแม่นะคะ ก็จะอุ๊ยอาตาอาตาไปครับใบไม้มาเล่นเหรอคะอุ๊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  <laughs>
มีอยู่นะเนี่ย
อะไร
หนอนเล็กหนอนเล็กไม่มีละ แต่จะเป็นหนอนใหญ่ แต่หาตัวไม่เจอ แล้วจะให้แม่จีบออกอ่ะ
โอ้ยพ่อก็หยิบออกเองสิ
พ่อกลัว
ท่านผู้ชมคุณพ่อจริงๆเขาเป็นคนกลัวหนอนนะคะ
นี่ดอกแล้วไล่ดอกหมดแล้ว
อะไร
แม่เขาดอกหมดแล้ว
ไหน
ต้องให้น้ำเต็มอิ่มเนี่ยตอนนี้ดอกแล้ว คุณพ่อปลูกครั้งแรก คุณพ่อปลูกถี่เกินไป
เนี่ยท่านผู้ชมดูดีดอกใหญ่ๆเต็มเลย
เขาบอกว่าคุณพ่อทำดอกได้ขนาดนี้ก็ถือว่าดีแล้วพอปลูกชิดเกินไปอ่ะ
เออ
ตาเขาสอนนะเขาบอกว่าต้องปลูกห่างๆ
อืม อืม
แล้ว ดอกเขาจะใหญ่มาก
อืมอืม ไม่เป็นไรก็ค่อยๆเรียนรู้ไป
ครับ
บางครั้งอ่ะคนเรามันไม่ได้เป็นภายในครั้งสองครั้งพ่อเพราะว่าเราไม่ใช่อัจฉริยะ
ครับ
อืม
มะม่วงเบา ไม่น่าเชื่อ
อืม
<laughs> พอตอนแล้วพอเอามาใส่กระถางไว้
อืม
ขึ้นน่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็ รอผู้ช่วยต้องนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกนะคะว่าเราจะไปทำงานข้างนอกนะคะวันนี้เราจะไปเอาของเก่าค่ะ
ครับ
อ่ะพ่อ
แล้วจะเอามาขายครับ
ใช่ นะคะมันต้องมีเงินมีทองเข้ามาบ้างแล้วนะคะท่านผู้ชมเพราะว่า หนี้สินก็เยอะนะคะต้องกินต้องใช้อีกนะคะต้องกินต้องใช้เพราะว่า ไหนจะแบบนู่นนั่นนี่เนาะรถคันใหม่ก็ต้องผ่อนใช่ไหมพ่อ
ใช่ครับ
เออท่านผู้ชมเพราะเราต้องผ่อนรถคันใหม่วันที่เท่าไหร่เนี่ย
สิ้นเดือนครับ
เออ เราสองคนตายายนะคะก็มีชีวิตไม่ต่างกับทุกคนนะ แต่ว่าเราก็ใช้ชีวิตไปค่ะท่านผู้ชมเกิดมาเพื่อที่จะ ใช้ชีวิตนะคะ แล้วก็ สร้างสิ่งที่ดีงามนะคะให้เกิดขึ้นในชีวิตตัวเองเนาะ นี่แหละนะคะมันเป็นชีวิตธรรมดาค่ะท่านผู้ชมทุกอย่างล้วนธรรมดาค่ะ นะคะไม่ได้มีอะไรพิเศษไปกว่าคนอื่นนะคะ หัวใจของมนุษย์เรา มันเหมือนกันทุกคนค่ะ เนาะ ก็วิ่งตามพ่อนะคะ พ่อเดี๋ยวเอาข้าวมาให้ดูหน่อยซิว่ามีอะไรบ้างน่ะ เมื่อกี้เราใส่บาตรแล้วเราก็ซื้อ กับข้าวมาด้วยอะมีอะไรบ้างมารีวิวท่านผู้ชมหน่อย วันนี้เราจะรีบไปทำงานข้างนอกเราก็เลยไม่ได้ทำกับข้าวตอนเช้านะคะ
พ่อไม่ได้ซื้อแต่แม่ มีน้ำพริกครับ ตอนแรกว่าจะผัดข้าวแต่เรากลัวไม่ทัน อันนี้ข้าว
ข้าวผู้ช่วยต้องอ่ะ
ผู้ช่วยต้องครับ
เออ ไหนให้ดูสิข้าวผู้ช่วยต้องสองอย่าง
นี่ ผมช่วยต้องครับ
ผู้ช่วยต้องเขากินข้าวเยอะนะ
เขากินข้าวเยอะครับ
เราก็เลยซื้อให้เขาสอง ค่ะได้ไปชมเดี๋ยวคุณแม่อธิบายเนาะเพราะว่าคุณแม่เป็นคนซื้อนะคะอันนี้จะเป็นข้าวเขาเรียกว่าข้าวผัดหมูนะคะนี่มีไข่ดาวด้วยนะคะ แล้วก็จะมีนี่ก็เป็นข้าวผัดใส่ไข่ธรรมดานะคะอันนี้สองอย่างนี้ของผู้ช่วยต้องนะคะท่านผู้ชม แล้วก็ มีขนมอันนี้ขนมอะไรพ่อ
ไข่ วรนุช
ไข่วรนุช เดี๋ยวจะชิมให้ท่านผู้ชมดูก่อนไข่วรนุชเจ้านี้อร่อยนะท่านผู้ชมเนี่ย เพราะมันลูกใหญ่แล้วข้างในมันจะเป็นแบบ ทองอะไรนะถั่วเหลืองเนาะ
ครับ
ด้านนอกก็จะโรยงาแบบนี้เดี๋ยวกินก่อนอุ้ยอาตาหิวแล้ว คุณพ่อชอบกินนะคะคุณแม่ก็เลยซื้อมา ซื้อมาสองถุง แล้วมีข้าวเปียกปูนหนึ่งกล่อง แล้วก็ข้าวต้มมัด ข้าวเหนียว แล้วก็มีน้ำพริกหนุ่มนะคะ เนี่ยเราจะพกไปนะคะท่านผู้ชม ติดรถไปตอนที่ไปทำงานนะคะ เผื่อหิวนะคะ ของพวกนี้ อร่อย เขาชอบกินไหมเหรอพ่อ
ครับ
เจ้านี้มันเป็นยังไงพ่อ
ก็อร่อยดี มันๆ
ท่านผู้ชมดู ท่านผู้ชมดู จะมีความเป็นถั่วเหลืองข้างในอ่ะ
เดี๋ยวโดนอัตตางาบมึงเดี๋ยว <laughs> เยาะเย้ยเขา
เดี๋ยวเดี๋ยว ก็อยากกิน
น่ะ ทำไมไม่คาบดีๆอะลูก
โอเค ใส่ไว้ในถุง เพราะอันนี้อะ
เดี๋ยวพ่อกินเองครับ
โอเค อันนี้ก็ใส่ถุงไว้นะคะ แล้วก็เสร็จก็เอาไปทำงานด้วยนะคะ นี่แหละนะคะ อาหารเช้าของเราสองคนตายายนะคะ แล้วก็ผู้ช่วยนะคะ ไป เดี๋ยวไปเตรียมตัวเปลี่ยนกางเกงนะ แล้วก็พ่อจะต้องเปลี่ยนอะไรไหม
ไม่เปลี่ยนครับ พ่อยังไงก็ได้ครับ
อ่ะ โอเค ไป เดี๋ยวอย่างเดียวคือรอผู้ช่วยต้องมา ไป
ครับ
นะคะ โอเคค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้นะคะ คุณแม่ก็ได้อยู่ในรถบ้านนะคะ นี่นะ ขณะที่เรารอผู้ช่วยต้องมานะคะ คุณแม่นะคะ ก็ต้องมาเก็บที่นอนค่ะท่านผู้ชม นี่นะคะ เมื่อเช้านะคะ รีบตื่นนะคะ แล้วก็รีบออกไปใส่บาตรนะคะ ไม่ได้เก็บที่นอนนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังจะไปเก็บที่นอนนะคะ
พับเลยนะ ไม่ต้องไปตากนะ
วันนี้ไม่ตาก เพราะว่ามันฝน รู้สึกว่ามันจะมีฝนปรอยๆนะคะ นี่ท่านผู้ชม น้ำมันนวดนะคะ ที่เราต้องมีติดบ้านติดรถนะคะ นี่ติดกระโปรงกระเป๋านะคะ เวลาไปไหนนะคะ นี่นะคะ สำหรับใครที่แบบรู้สึกเวียนหัวนะคะ แบบว่าไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะ แบบเวียนหัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็สามารถเอามาใช้ได้นะคะ แมลงสัตว์กัดต่อยนะคะ แม้กระทั่งเวลาไปทำงานนะพ่อเนาะ
ครับ
อาจจะเกิดอุบัติเหตุใดๆนะคะ อย่างเช่นแบบคุณพ่อนะคะ อย่างเช่นเมื่อ 2-3 วันที่แล้วนะคะ ตกบันไดนะคะ บวมนะคะ ก็ได้น้ำมันนวดบัวสวรรค์นี่แหละนะคะ ทานะคะ จนแบบอาการบวมมันยุบลงนะคะ พ่อตอนนี้เป็นยังไงมือพ่อ
ไม่บวมแล้วครับ แต่มันยังกระดิกไม่ได้ครับ
ใช่นะคะ ทุกคน เออ เนี่ย ถ้าไม่ได้น้ำมันนวดตัวนี้นะคะท่านผู้ชมก็คือแบบว่าแย่เลยนะคะ เราต้องมีติดรถเอาไว้ นี่ เสียบไว้ตรงนี้ นะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บที่นอนกัน ดูขันห้า ไปแล้วเหรอพ่อ
นี่
วันนี้นะคะเรา จะไปทำงานกันข้างนอก เพราะว่า เราไม่สบายหลายวัน คุณพ่อไม่สบายหลายวันท่านผู้ชม ก็เลยทำให้แบบว่า ไม่ได้ไป เอาของเก่าที่เราซื้อเอาไว้เนาะ พ่อหวังว่าวันนี้ฝนไม่ตกนะพ่อ
อืม ไม่แน่
ฮะ เพราะว่าอะไรกรมอุตุไหนบอกมาสิ
มันครึ้มๆยังไงแปลกๆอะ
แปลกๆเนอะ
พ่อเป็นกรมอุตุ นอนอุตุ
โอเคนะคะ นี่ก็ เก็บเรียบร้อยแล้วนะคะ ง่ายๆนะคะท่านผู้ชม สำหรับที่นอน นี่ค่ะ เดี๋ยวก็กวาดนะคะ ไปเดี๋ยวกวาดก่อนมากวาดกันค่ะ จริงๆเราก็ทำความสะอาดทุกวันนะท่านผู้ชม มันก็สะอาดอยู่แล้วนะแต่ว่า เราก็ต้องทำทุกวันนะคะ บ้านเราก็คัน บ้านเราก็คัน บ้านเราก็หลังกระจี๊ดเดียวอ่ะพ่อ เราสองคนตายายนะคะ ก็เนี่ยนะคะ มีแค่นี้แหละท่านผู้ชมตอนแก่นะคะ ชีวิตนะคะ นี่ขันห้าพ่อแพนกล้องขันห้าหน่อยจ้า
ออกมาแล้วเหรอลูก
ตื่นฉาย
หิวเหรอ
เด็กตื่นฉาย
เดี๋ยวพ่อหาอะไรให้กิน
อ่ะพ่อไปถ่ายมุมนู้น เด็กตื่นฉายอ่ะ เพราะเราต้องถอดเสื้อให้เขาไหม
ต้องเก็บเขาไว้ในโกดังแม่
เหรอ
ช่วงนี้เห็บมันเยอะ หมัดมันเยอะไม่ใช่เห็บ มันยังไม่เสร็จสิ้นภารกิจ
กำจัดเห็บเหรอ
ครับ
ท่านผู้ชมดูค่ะหน้าเขาออกมาจากที่นอนนะคะ เขาก็นั่งก๊กๆอยู่ตรงนี้ค่ะ คุณแม่ยังไม่ถอดเสื้อให้เขานะคะ เพราะว่า อากาศมันยังหนาวอยู่
ครับ
แล้วก็เนี่ยก่อนที่เราจะไปทำงานนะคะ เราต้องขังเขาไว้ในโกดังค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าอย่างที่บอกนะคะว่าช่วงนี้นะคะ เรากำจัดเห็บหมัดนะคะ อัตราพ้นทุกข์นะคะ เราก็เลยแบบว่ากลัวว่าขันห้านะคะ ลงไปแล้วเห็บหมัดเนี่ยมันจะกระโดดจากหลังอัตราพ้นทุกข์เนาะแล้วก็จะมาอยู่ในตัวของขันห้าใช่ไหมพ่อ
ใช่ครับ
เนี่ยเห็นไหมก็เลยต้องขังเขาไว้นะคะจำกัดพื้นที่ของเขาอย่างนี้ดู เนี่ยเขาก็ให้เขาอยู่ตรงนี้แหละเขาคงไม่ลงไปหรอกพ่อเขากลัวเนาะ ขันห้าเขาน่าจะหลาบนะพ่อ
อืม
ตั้งแต่เขาแบบว่าโดนแบบว่า หมัดนะคะ ขึ้นตัวเขาเนี่ย คือเขาจะแบบว่าเหมือนหวาดระแวงนะคะ กับการที่จะลงไปข้างล่างนะผู้ชม ดูดิเขาเป็นแมวที่แบบว่าสะอาดสะอ้านนะคะ แปลกเนาะตัวดำแต่สะอาดอะพ่อแล้วเป็นผู้ชายด้วยอะ เออ แล้วคือพ่อจะขึ้นเตียงทีนะต้องเลียขนก่อน เนี่ยเลียแบบทีแบบไม่ใช่แป๊บเดียวนะเลียแบบนานเลยอะใช่ไหม
เขาเป็นขันทีครับ
เออเออใช่ เนี่ย แต่เดี๋ยวนี้นะตัวหอมอะพ่อหลังจากที่เราสระผมให้เขาสระ
ครับ
ขนให้เขาอะ
เดือนหนึ่งอาบน้ำสองครั้งพอ ต้นเดือนกับปลายเดือน
เฮ้ยไม่ต้องถาม FC เดี๋ยวขออนุญาตถาม FC นะคะ ที่เลี้ยงแมวนะคะ แบบว่า จริง ๆ แล้วแมวเนี่ยต้องอาบน้ำแบบว่า อาทิตย์ละกี่ครั้งนะคะ หรือว่าเดือนละกี่ครั้งนะคะ ถ้าใครแบบว่าที่มีความรู้นะคะ แนะนำมาหน่อย เพราะว่าเราจะได้อาบน้ำนะคะ น้องขันห้าอย่างถูกวิธี เพราะว่าถ้าอาบบ่อยก็กลัวว่าจะเป็น ปอดบวมเนาะ
ครับ
เออนะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะ พ่อมาดูนี่
เขานั่งเหม่อมอง
ได้แต่ส่องได้แต่ส่องออกไปข้างนอกนะคะ แต่ไม่ลงไปค่ะ น่ารัก โอเคค่ะท่านผู้ชมนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ แค่นี้ก่อนนะคะ ก็เดี๋ยว รอผู้ช่วยต้องนะคะ มาปุ๊บเดี๋ยวเราก็จะไปทำงานนะคะ เดี๋ยวก็มาดูกันนะคะ ว่าจะมีอะไรบ้างนะคะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นคลิปที่ดีๆเนาะที่แบ่งปันนะคะ อย่างเช่นพาท่านผู้ชมนะคะ ไปใส่บาตรไปทำบุญนะคะ ไปสร้างเหตุสร้างปัจจัยเนาะคนเราเกิดมานะคะ เรามีทางโลกแล้วเราก็ต้องมีทางธรรมด้วยนะคะ เป็น เขาเรียกว่าเป็นที่พึ่งเนาะทางธรรมเนี่ยนะคะ หรือพระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยเป็นที่พึ่งสุดท้ายของเรานะคะ เราเกิดมานะคะ ได้เจอพระรัตนตรัยนะคะ ก็ถือว่าเป็นเหตุปัจจัยอันสูงสุดแหละค่ะท่านผู้ชม ยังไงก็เราก็อย่าได้ประมาทนะคะ อ่ะพ่ออยากจะอะไรกับท่านผู้ชมไหมอวยพรอวยพรแล้วเนาะเมื่อกี้เนาะ
ครับ คุณพ่อให้บุญไปแล้วครับ
ใช่ค่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบา ยทุกคนรักทุกคนนะ ดูแลสุขภาพด้วยค่ะ
ครับ